แต่อาจารย์นี่จะแปลกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาจะซื้ออาหารกิน อาจารย์จะละเอาหลักของโภชนาการมาใช้ ในเมื่อคราวที่เรา จะจำเป็นมีตังเยอะก็ตามไม่มีตังก็ตาม จะใช้จิตดุลพินิจก่อน อย่างเช่นว่า ในหน้าเห็ดเห็ดมันแพงกิโลละ เป็นร้อยสองร้อย หรืออย่างทุเรียน กิโลสามร้อย แต่เราจะแยกประเด็นแยกประเด็นตรงไหน คือเห็ดละโงกนี่มันมีสารอาหารเช่นไรที่สามารถดำรงชีวิตได้ ว่าอ้ามันมีโปรตีนโปรตีนนี่มันจะมีในไข่ด้วยใช่ไหม ถ้าต้องการคาร์โบไฮเดรตมันอยู่ในข้าวใช่ไหม เราว่าเอ๊ะถ้าต้องการต้องการโปรตีนเรากินเข้าไปก็ต้องการโปรตีนเหมือนกัน อาหารชนิดหนึ่ง ราคาถูกกว่ามีโปรตีนเหมือนกัน แต่อันหนึ่งแพงกว่า บางครั้งมันก็เลยไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเห็ด ราคาแพงๆกินนะ เราจะไปคำนวณดูตัวนี้ ว่าร่างกายเราเนี่ยอยู่ได้ด้วย ด้วยอะไรอยู่ได้ด้วยอาหารมีคุณค่าทางโภชนาการใช่ไหม เวลาเราเรียนหนังสือนะก็เรียนว่าเอ๊ะเรากินอาหารครบหลักห้าหมู่ ในนั้นอาหารหลักห้าหมู่ มันมีหลักห้าหมู่เหมือนกันแต่แพงกว่ากันนี่มันก็เลยเรียกว่าเลยไม่ใช่ประโยชน์ไม่ใช่สาระในเรื่องของราคา เรามันมันก็เลยไม่มันมันเลยไม่ไปดิ้นเอากับของแพงๆได้ป่ะเนี่ย เอาอยากกินโปรตีนเหรอคาร์โบไฮเดรตเหรอ โปรตีนในในเห็ด โปรตีนใน พืชในผักธรรมดามันก็มีเอาเอาตัวไหนมันแทนกันได้เอาเลยนะ ลักษณะนั้นนะ แต่โยมโยมจะกินก็กินได้โยมมาซื้อถวายก็ถวายได้แต่ว่า เราจะมอง มองสาระในตัวอาหาร เพราะนั้นธรรมะของพระเจ้านี่พระเจ้านี่จึง เพิ่นเลยเอาธรรมะหมวดการพิจารณาอาหารปัจจัยสี่นี้มาให้ภิกษุ มาพิจารณาแต่พระส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาเอาหลักนี้มาพิจารณา ทำไมเวลาพระจึงจะฉันเนี่ย เพิ่น เพิ่นจะเพ่งมองก่อนเพิ่นจะพูดว่าปริสังฆาโยนิโสปิณฑปาตังปริเสวามิอาหารบิณฑบาตเนี่ย ที่เราเติมไว้ในบาตรแล้ว เรากินเพื่ออะไร กินเพื่อดำรงอยู่ได้แห่งกายนี้ เพื่อดับทุกเวทนาคือความหิวเมื่อหิวมันเกิดขึ้นเรากินเข้าไป แม้จะมีปริมาณราคาสูงราคาต่ำกินเพื่อดับความหิวเท่านั้นเนี่ยใช่ไหมล่ะ นี่เพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะสอนให้ให้พระนี่รู้จักสาระ มีอย่างปานีก็กินอย่างปานีได้ มีอย่างหยาบก็กินอย่างหยาบได้เพราะรู้จักสาระแล้ว เห็นไหม ถ้ามีปาณีตมาเพิ่นก็เลือกอันปาณีตนั่นแหละถ้าไม่มีแต่ยิ่ง
คือ ได้ความรู้แล้วนะจ๊ะ
อายไหม
ได้ความรู้
ได้ความรู้มาแล้วเอาความรู้มาใช้ในการดุลพินิจในการกินในการใช้ปัจจัยสี่ อย่างเช่นว่าผ้าอย่างเงี้ย เห็นโยมก็บอกว่าโอ้ถวายผ้าไหมไหมราคาถูกไตหนึ่งเป็นหมื่น แต่ละนุ่งห่มก็ปิดปกปิดในความละอาย เวลานุ่งห่มเพื่อปกป้องยุมเหลืองลิ้มในเท่านั้นเอง ไม่ได้มีเจตนาอื่นแต่แล้วก็ใส่ของหรูขึ้นมาก็เดินยืดตัวนั้นใช่สาระมันไหมไอ้ตัวยืดๆอะ โมหะนั่นน่ะ มันก็แค่ห่มหนังหนังห่อกระดูก ใช่ไหม นี่พระเจ้าท่านบอกว่าทำไมภิกษุบางรูปเพิ่นใส่ผ้าบางสกุลเก่าๆขาดๆเพิ่นก็อยู่ได้สบายเพราะว่า เพิ่นรู้สาระมันแล้วไง ไอเราไม่รู้จักสาระมันต้องยี่ห้ออะไรไป ใช่ไหม เนี่ยเอาเอาหรูเอาหรูไม่หรูมาโชว์กัน ทุกไปบัดนี้ นี่กิเลสมันกำเริบ เห็นไหม เพราะนั้นศาสนาพุทธเพิ่นสอนน่ะ แม้แต่กินเรื่องอาหารการกินเรื่องเครื่องใช้มันก็ไม่ไม่ก่อให้เกิดกิเลสกำเริบ แต่บางทีบางครั้งไม่มีปัญญาก็ใช้อย่างมีกิเลสกำเริบนั่นแหละ ของพระครูเจ้าคุณมันต้องผ้าไหมเลื่อมๆ <laughs> กำเริบนั่นน่ะสังเกตดูอะ เดินยืดๆเดินไปนี่สายตาก็มองนู้น องค์นี้ผ้ากระจอกราคาถูกผ้าตลาด สู้ของเราไม่ได้คือลึกๆอ่ะมันจะมีตัวนี้นี่ตัวหยิ่งตัวหยิ่งตัวยโสตัว ทิฏฐิมานะ มันก็ห่อหนังห่อหนัง หุ้มกระดูกเหมือนเดิมอ่ะ ใช่ไหม นั่น ไอ้ตัวยศนี่แหละมันจึงทำให้ มันปรงวางทิฏฐิมานะไม่ได้
พอเราเห็นตัวนั้น
มันเห็นตัวนั้นไง
เราก็จัดมันตัวนั้นเลย
ใช่ นี่คือหลักภาวนาเลยนะนี่มัน มันของง่ายๆเลยนะที่จริงภาวนานี่ แต่ไม่เห็น มันต้องเห็นตัวมัน จริงๆเมื่อก่อนเนี่ย นี่อาตมาก็เพิ่งเพิ่งจะเปลี่ยนเปลี่ยนขาบาท บวชมาสิบกว่าปี หมู่คณะก็มีขาบาทงาม มีบาทนี่บาทก็เพิ่งจะเปลี่ยนมาปีนี้เลยปกตินี่เพิ่งจะเปลี่ยนนี่เนี่ยไปดูดิบาทเก่าอาจารย์ก็ถลอกปอกเปิกนี่แต่ลายๆอ๋อพรรษายี่สิบกว่า ของแต่ละองค์ไปอยู่กับหมู่คณะพรรษาห้าพรรษาหกมีบาทงามอะไรหรูทั้งนั้นเลยแต่ของเรายี่สิบพรรษาแล้วเนี่ยทำไม พอไปปุ๊บองค์นั้นก็บาทบาทยังกระจอกอยู่นี่นี่ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะ สำคัญมากเลยนะ มันได้แล้วมันติดมันหรูไงมันติดหรู เพราะนั้น ได้แล้วแทนที่จะมันทำให้ชำระกิเลสลงมันไม่ชำระดิมันก็กลายเป็นกิเลสนะกิเลสมัน
ยิ่ง ยิ่งได้แล้วยิ่งอยากไปอีก
ใช่กิเลสมันยิ่งขึ้นน่ะมันยิ่งขึ้นน่ะ เพราะนั้นเราต้องฝึกแบบนี้แหละ พระเพิ่นก็เอาขาบาทมาให้เอออาจารย์ลูกศิษย์ ที่เพิ่นออกไปเที่ยวข้างนอกเพิ่นกลับมาเป็นลูกศิษย์ที่เราสอนนี่แหละ ของเรามันตีนบาทตลาดตีนบาท ไม้ไผ่อยู่ ของเพิ่นนี่ตีนบาทแก่นขามนั่นนี่ อันนี้ขาที่สี่ขาที่ห้าแล้วเขาให้มา พอเขาให้มาไม่ถึงวันหนึ่งองค์นั้นยังไม่มีอถวายเลยเราเอาตีนมองเดิมเอ้าผมถวายอาจารย์ไปไหน องค์ที่เพิ่นอยากได้มันก็มี แต่เราตีนใส่ตีนบาทไอ้หรูๆแบบนี้กินอิ่มเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
กินแล้วถ่ายเหมือนเดิมเนาะ นั่นแหละมันก็จึงเห็นสาระตัวนี้ไง แต่ตอนนี้พอมีไปแล้วมัน มันเอาความรู้สึกลึกๆว่า ความรู้ไม่รู้ไปประมาทกันในลึกๆแม้แต่ผ้ายังประมาทกันนะ ใช่ไหมโยมเนี่ยเขาไปยืนใกล้ๆกันเนี่ย คนหนึ่งใส่แบรนด์เนมคนหนึ่งไม่ใส่แบรนด์เนมไอ้คนที่ใส่แบรนด์เนมดูถูกนะกระจอก นี่เห็นไหมนี่คือกิเลสทั้งนั้นเลยมันกินหัวใจมนุษย์ ทั่วโลกเลย ใช่ไหม
มันเคยชินนะคะอาจารย์ความเคยชิน
นั่นแหละ ทีนี้ก็ พอเข้าในสังคม เขาก็เอาแง่งปลาทูให้ในหางในหางเอาดาวใส่ให้ ใช่ไหม <laughs> นี่แหละยศพระเจ้ายศ ลาภยศสรรเสริญสุขพวกนี้ เป็นเครื่องเกาะแก้วเกาะเกี่ยวจิต มันก็ทำยืดทำให้เกิดการข่มซึ่งกันและกัน เป็นมานะ แต่บางคนนี่เข้าใจเรื่องนี้พอมียศก็ไม่ถือตัวใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่มียศต้องถือตัวทั้งนั้น กิเลสมันครอบทั้งนั้นใช่ไหม มันครอบทั้งพระทั้งโยมเลยว่ะนี่ พระครูขึ้นมาจะเรียกพระครูขึ้นมาเลยยืด <laughs> นะ อันนี้จะเป็นเรื่องของหลักภาวนาโดยตรงเลยกินก็นะอาหาร นะการกินก็กินได้ มีปานีก็กินอย่างปานีพระเจ้า แต่ไม่ติดในสภาวะทุกสภาวะ เพราะมีปัญญาดูนี้รู้แล้วว่าอาหารเป็นเครื่องอยู่ดำรงชีวิตเท่านั้น มันมีแสบได้ก็ให้กินเอาเฮ็ดแสบไม่ให้กินอยู่ดอก เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเฮ็ดเขาจ้ำเกลือให้กิน <laughs> มันไม่ใช่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้ามีแบบนั้นก็กินแบบนี้ เหมือนมีโยมเข้ามาท้าทายหลวงปู่ชาเห็นไหม ต่อไปนี้ เห็นหลวงปู่เทศอย่างนี้ ไม่ให้ฆ่าสัตว์มาถวายทานเพิ่นต่อไปผมจะทำตำแต่น้ำพริกกับเกลือมาถวายเอาไหม บอกว่าถ้าโยมมีศรัทธาถึงจะสามารถถวายน้ำพริกกับเกลือมาทุกวันอาตมาจะรับ แต่โยมมีศรัทธาถวายได้ทุกวันไหมล่ะ มันก็ถวายพระมือว่าได้เพราะมีงานอยู่ นั่นบอกเขาก็มีหน้าที่การงานจะมานั่งทำอย่างนี้ทุกวันเนี่ยมันพูดหักล้างคำสอนกันเฉยๆโดยที่ไม่ใช้ปัญญาดุลพินิจ แต่ให้ดำเนินชีวิตอย่างคนคนหรูก็ดำเนินชีวิตอย่างหรูได้แต่อย่าไปติด แต่ส่วนใหญ่มันติดที่ ใช่ไหม
ติดค่ะ
อืม
เพราะมันเป็นการทำทุก ประจำ
นั่นแหละ เนี่ยมนุษย์จึงหาออกจากกรงขังตัวนี้ไม่ได้กรงขังของกิเลสตัณหาเนี่ย กรงขังของกิเลสตัณหาเนี่ยมันผูกมัดจิตของสัตว์ไว้และมนุษย์มนุษย์และสัตว์ไว้ เพราะนั้นมนุษย์และสัตว์จะปล่อยทิฏฐิหรือกิเลสตัณหาอย่างนี้ต้องอาศัยปัญญาจากธรรมะของพุทธะ ถ้าไม่มีพระเจ้ามาสอนนี่ มันพวกสาวกทั้งหลายจึงโหยหาพระเจ้า เมื่อได้ฟังพระเจ้าแล้วมันจึงหาทางสลัดออกจาก ความหลงเหล่านี้ได้ มันทำสามารถทำให้เกิดดับทุกข์ได้จริงไงจิตมันไม่ไม่ดิ้นรนนี่ ใช่ไหมมันสงบระงับ อย่างพระมหากัสสปะเห็นไหม เป็นเศรษฐีใหญ่ด้วยนะมหากัสสปะเนี่ย มีเหมืองทองหกสิบเหมือง ดูสิสมบัติพ่อแม่ปู่ย่าตายายมอบให้ก็หกสิบโกดแปดสิบโกดโกดหนึ่งสิบล้านในยุคนั้นนะ และมีเหมืองทองอีกหกสิบเหมืองอ่ะคิดดู สละทรัพย์สมบัติออกบวช ท่านกลับเป็นภิกษุผู้ใช้แต่ผ้า ผ้าไปชักเอางานศพอย่างเดียวเลยเอากระสบอย่างเดียวเลยผ้าโยมถวายไม่เอาเลย ใช้ผ้าบางสกุลล้วนๆเลยผ้าเก่าๆขาดทั้งนั้นเลย เป็นภิกษุผู้เลิศในด้านธุดงควัตรเห็นไหม เป็นแบบอย่างให้พระกรรมฐานที่ได้เอาไปใช้ในทุกวันนี้ ท่านมาจากตระกูลหรูแต่ไม่ใช้ของหรูแบบนี้ มอซอที่สุดผู้เจ้าจนยกย่องสรรเสริญเป็นภิกษุผู้เลิศในด้านธุดงควัตร
เหมือนเหมือนว่าแบบว่า ท่านมีแล้วอะค่ะพระอาจารย์ท่านเต็มแล้วอะค่ะ
มีแล้ว อ่าเต็มแล้วนะ จิตมันมันเต็มหมดแล้วนะเต็มด้วยธรรมไงมันเห็นโลกชัดแล้วไง อยู่แบบไหนอยู่ได้สบายด้วยไม่ทุกข์ อิ่มเอิบตลอด เห็นไหม
ไม่ขาดแล้วอะ
ไม่ขาดเป็นผู้ไม่ขาดแล้ว
ไม่ขาดคือ
เนี่ยเราศึกษาธรรมะก็ศึกษาเป็นให้เป็นผู้ไม่ขาดเนี่ยอยู่แบบไหนก็อยู่แบบ ถ้าได้แบบนี้ก็อยู่แบบนี้แหละ แต่เราเข้าสังคมถ้าเป็นอย่างโลก อ่ะเป็นครูก็ต้องใส่ชุดแบบครูใช่ไหม
ใช่
รู้ไม่รู้ก็อีกไม่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยว
ค่ะ
นะแต่งกายแบบครู ถ้าไปงานศพก็แต่งกายแบบเพื่องานศพอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วบางทีมันรู้จักสถานที่รู้จักบุคคลรู้จักตนรู้จักบุคคลรู้จักสถานที่รู้จักเหตุการณ์สถานการณ์ เข้าตรงนี้ต้องแต่งกายแบบไหนเห็นไหม ไปสังคมแบบนี้ต้องทำกริยาไง แล้วไปงานศพเต้นแรงเต้นกายอยู่มันคือไหม มันไม่ได้ใช่ไหมล่ะต้องรู้จักเนี่ยอยู่ในสังคมก็ ก็ทำกิริยาตามสังคมได้อย่างได้อย่างเหมาะสม ใช่ไหม
ก็อย่าว่าแล้วว่าปรับตัวให้อยู่ได้นะคะอาจารย์
ใช่ นี่ก็เรียกว่าอยู่รู้จักโลกสมมุติอ่ะสมมุติเขาอยู่อย่างนี้อ๋อสมมุติเนี่ยเราต้องแต่งกายแบบนี้กับโลกเขา แต่งกายแบบอื่นเขาก็ว่าไอ้ตีเตียนไอ้ผีบ้าใช่ไหมล่ะนี่นั่นใช่ไหมนี่นี่คนที่มีปัญญาเนี่ยมันจะมันจะรู้จักสมมุติ รู้จักวิมุตติ รู้จักว่าสิ่งสมมุติเหล่านี้เราไม่ยึดสักอย่างเลยนี่รู้จักวิมุตติ
เพราะมันก็ต้องมีปัญญา
เนี่ยมีปัญญาเนี่ยเพราะนั้นธรรมะของพระเจ้านี่สำหรับคนมีปัญญาพระเจ้าสำหรับคนมีปัญญาคนไร้ปัญญาจะเข้าถึงธรรมของเพื่อนได้ยาก แต่ฟังดูก็ปฏิบัติตัวง่ายๆ พิจารณาก็ง่ายๆฟังดูง่ายๆนะไม่ได้ไม่ได้ยากนะ
ตอนไปทำสิคะ
แต่เนื่องจากว่า อ่า
ตอนไปปฏิบัติ
อืมนั่นแหละทีนี้เอาไปประพฤติปฏิบัติ
เป็นบ้านะคะ
เพราะว่ามันอะไรเพราะว่าจิตมันยัง
ฝืนนะคะ
มันยังถอนถอนถอนยังไม่ได้เข้าใจอยู่แต่ยังไม่ถอนไง
ค่ะ
เพราะนั้นต้องอบรมแบบนี้แหละ มันจะเริ่มหมุนเป็นธรรมธรรมะมันเริ่มเป็นธรรมจักรธรรมะเป็นเครื่องมาตัดรอน สภาวะความหลงจนกระทั่งมันสามารถดับได้จริงมันก็ เพราะว่ามันก็อาศัยมรรคหมุนไปเรื่อยๆมรรคก็คือเครื่องอบรมนี่ เมื่อมรรค นี่หลวงปู่มั่นบอกมรรคสมังคีมรรคมันสามัคคีแล้ว มรรคสมังคีคือมรรคสามัคคีรวมลงเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วมันก็จะรวม จิตถอนอุปทานได้
เราเราฝึกฝืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ค่ะ
เออฝึกฝนไปเรื่อยนี่เรียกว่ามรรค การฝึกฝนเรื่อยนี่เรียกว่ามรรค
แล้วก็ฝืนด้วยนะคะ
อ่าฝืนต้องมันต้องฝืนดิต้องใช้ขันติใช้อะไรหลายอย่างเนี่ยมันต้องมันต้องฝืน
ฝืนวัน ฝืนแต่ละวันแต่ละวันค่ะ
อืมใช่ มาอยู่กับโลกเนาะอยู่กับโลกมันต้องฝืน เพราะโลกเขาก็มีกิเลสก็อยู่กับกิเลสกิเลสเขาก็ต้องแสดงออกใช่ไหม เราเป็นผู้มีธรรมก็ต้องรู้ต้องเข้าใจว่าอ๋อคนมันก็มีระดับนั้นไม่มีหลายระดับ เขาเป็นอย่างนี้อ่ะ เขาเป็นคนอารมณ์อย่างนี้
นิสัยอะค่ะอาจารย์นิสัยเขาเป็นแบบนี้อะค่ะ
ฮะ อ่านี่ใครเขานะมันยอมรับเขาได้ คนชั่วก็ยอมรับได้แต่ไม่ไม่คบแต่ไม่มีเหตุต้องคบก็ไม่ได้ทำตามเขา แล้วก็มาดูที่ที่ตัวเอง เทวทัตเที่ยวฆ่าพระพุทธเจ้าตั้งหลายรอบพระพุทธเจ้าก็ยัง ยังไม่ได้ไล่ออกจากศาสนามันก็แต่เทวทัตในสุดเทวทัตไล่ตัวเองออกจากศาสนาเอง นะ ก็เข้ามาในสังคมของพระได้สบาย แต่ก็มาบอกว่าพวกท่านทั้งหลายนี่สมณะโคดมพระพุทธเจ้านี่ มากๆแล้วนะผมนี่สอนให้พวกท่านนี่ต้องกินพืชอย่างเดียวนะไม่ห้ามกินเนื้อ ต้องอยู่เสนาสนะป่าอย่างเดียวห้ามอยู่กุฏิ มาอยู่กับผมนี่เคร่งเมื่อก่อนมันจะเป็นยุคที่เขาเคร่งนะอัตตกิลมัฏฐานุโยคมันเยอะใช่ไหมล่ะ พวกชอบแบบนั้นอ่ะ ก็เลยไปกับเทวทัต ไปกินพืชไม่กินเนื้อนะ ไปนุ่งห่มผ้าปอนๆอย่างเดียว ห้ามเอาผ้าถวาย แต่พระเจ้าว่า ไม่ห้าม แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธ คือถ้าภิกษุ พึงอยู่แบบแบบเทวทัตว่านะ ถ้ากินอาหารแบบนั้นแต่สามารถขูดเกลากิเลสได้ และอยู่ผาสุกด้วยด้วยตัวเธอเอง ใช้ผ้าปอนๆแล้วอยู่ผาสุกได้เธอก็ใช้แบบนั้นคือบางสกุลใครจะทำก็ได้ หรือจะรับผ้าที่เขาถวายศรัทธาเพื่ออนุเคราะห์เขาก็ได้แต่เทวทัตบอกไม่ได้ใครเอามาถวายไม่ได้ต้องเอาผ้าชักบางสกุลเท่านั้น นี่พูดอย่างแต่เรายินดีในการ สันโดษนี่ต้องรู้จักคำว่าสันโดษสันโดษคือยินดีตามที่มีที่ได้ ไม่ใช่มักน้อยนะ
ค่ะ
มักน้อยต่างหากสันโดษต่างหากสันโดษคือยินดีที่ตามที่มีที่ได้ในโยมมาถวายมันมีเท่านี้
ก็ใช้เท่านี้
ก็ยินดีตามที่มีตามที่มีที่ได้มันมีดีก็ใช้ดีได้อยู่ แต่ถ้าถือธุดงควัตรนี่ไม่เอาดีเลยดีมีอยู่เก็บไว้ให้หมู ก็ใช้ของเดิมเนี่ย อันนี้เป็นผู้ถือธุดงค์ไป นี่มันมันจะแยกประเด็นหลายอย่างอยู่นะ
มันสละออกแล้ว
อ่า ฮะ
สละออกแล้ว
เออสละออกไม่ยึด อยู่แบบนี้ก็สบายอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าท่านไม่ไม่มีหรูนะคนซื้อหรูๆมาให้เหมือนอย่างอาจารย์เนี่ย รองเท้าดีๆเขาก็ซื้อมาให้เยอะนะแต่ทำไมอาจารย์ไปโน่นรองเท้าแตะ รองเท้าดีๆไม่มีเหรอ มีไม่ใช่ไม่มี โยมก็มาถวายเยอะแยะเลย แต่ไม่ใส่ ผ้าไหมมีไหมมีโยมมาถวายเป็นไตเลยถวาย ไปเห็นพระครูเจ้าคณะอำเภอโน่นเพื่อถวายเพราะพระครูเพิ่นต้องต้องใส่แบบนั้น ใช่ไหมของเราไม่ใช่พระครูแล้วไม่ใส่ดีกว่า แต่ไม่ใช่ไม่มีนะไม่มีผู้ถวายนะไม่ใช่นะมีแต่มันไม่ใส่ อยู่แบบนี้สบายใช่ไหม เนี่ย รองเท้าดีๆหรูๆก็มีไม่ใช่ไม่มีนะ แต่มันไม่ใส่ บางทีก็ใส่ซะ เพราะว่าที่อาจารย์ใส่บางทีบางครั้งก็ใส่ บางทีใส่ไปไปห้างไปซื้อของไปกับช่างอาจารย์ก็เปลี่ยนรองเท้าไป เพราะอาจารย์ใส่รองเท้าแตะไปนี่พวกพนักงานในห้างเขามองแล้วมันเหยียด มันเป็นกรรมเขานะอาจารย์โอ้พวกนี้มันมีกรรมเยอะว่ะ ที่เราใส่ไปไม่ได้ใส่เพื่อติดนะใส่ปั๊บไม่กลัว ป้องกันไม่ให้เขาเขาหล่นลงนรกไง เขามาเหยียดหยามเนี่ยเขาสายตาของเขาเขา พระแบบนี้ คือเขาไปไปอย่างนั้นคือจิตมันเหยียดหยามขึ้นมาปุ๊บมันจิตมันลง บางทีบางครั้งเราก็ไปแบบ ใส่รองเท้าบางทีใส่รองเท้าไปหาหมู่หาคณะ หมู่ที่เพิ่นเรียนปริยัติสูงๆเรียนระดับนั้นเขาก็ติดแบบนั้น แต่ถ้าเราใส่ผ้าแบบปอนๆไปนี่ใจของเขามันเหยียด เขาลงต่ำเนี่ยเราก็ต้องเอาใส่ไปซะ เราใส่เพื่อไม่ใส่เพื่อตัวเองนะมาใส่เพื่ออนุเคราะห์คนคนอื่นนู่น เนี่ยไม่ได้ใส่เพื่อเอาหรู เขาจะบอกเนี่ยครูบาอาจารย์เพิ่นจะรอบนะไม่ใช่ว่าเพิ่นใส่ไปไม่ใส่ธรรมดาเนี่ยเออเพิ่นก็ใส่หรูอยู่ไม่ได้ใส่หรูเพื่อเพื่ออะไรนะนี่ป้องกันจิตของแต่ละดวงที่มันจะ เพ่งเข้ามาตรงนี้ เห็นไหม นี่คิดแล้วมันทำเพื่ออนุเคราะห์เขาไม่ใช่อนุเคราะห์ตนเอง
คิดเพื่อคนอื่นตลอดเลยนะคะ
ใช่ มันจะเป็นอย่างนั้นนะมันจะรู้สึกแบบนั้นเลยนะอาจารย์ใส่อย่างเงี้ยบางทีใส่รองเท้าไป ไม่ได้ไม่ได้นั่นเลยนะมันคิด หัวใจดวงไหนที่มันจะเพื่อใส่รองเท้าแตะไปมันมีได้ป่ะเนี่ย พูดกับเราเหยียดเหยียบ รองเท้าแตะ แต่ถ้าเจอรองเท้าหรูๆมาเนี่ย มันก็ไปอีกแบบหนึ่งจิตของอ๋อคนทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นมันมันเจอของหรูไม่ได้มันติดเจอของไม่หรูไม่ได้ <laughs> เราไปเห็นตรงนั้นไงมันเราเราก็เลยใส่ไป นี่เพิ่งเล่าให้ฟังเนี่ยช่างเขาเพิ่งฟังเขาไม่รู้เอ๊ะบางทีบางครั้งอาจารย์ ใส่รองเท้า อันนี้ไป รองเท้าหนังอ่ะดูดีๆหน่อยราคามีนี้มีราคาหน่อย เพราะพนักงานห้างพนักงานขาย ไม่ได้ลูกค้าเข้ามาเขาจะยกมือไหว้เขาดูรองเท้าก่อนเลย ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวคนส่วนมากเป็นอย่างนั้นแหละ บางทีพวกเราเข้าไปในห้างเขาจะดูกระเป๋ายี่ห้อเนมเนมก่อนสวัสดีครับช่วยอะไรช่วยเหลือไหมครับแต่ถ้าหิ้วกระเป๋าผ้าธรรมดาเขาจะสวัสดีไหม ไม่เลย ใช่ไหมนี่มันพวกนี้มันนี่อาจารย์ก็ทำเพื่อสังคมนะ ไม่ได้ทำเพื่ออะไรนะ นี่ก็เป็นปัญญาตัวหนึ่งเขาจะว่านี่ เป็นปัญญาเลย
แล้วถ้าเกิดว่าเราไป เราคิดแบบนี้แล้วอะค่ะเราเหมือนปามาสครูบาอาจารย์แล้ว
เป็นปรามาสนะมันเป็นอกุศลไง
ปามาส
เราป้องกันอกุศลของเขา
แล้ว แล้วเมื่อเราได้คิดไปแล้วเราจะไปทำ
ขมาได้
ขอขมา
อืมขอขมา โอ้เนี่ยบางทีครูบาอาจารย์ผมคิดไปอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยบ้างก็เข้าไปกราบเลยผม เห็นครูบาอาจารย์มาปุ๊บจิตมันออกไปนี่เราก็เข้าไปกราบขอขมาเลย ครูบาอาจารย์มันก็แค่หัวเราะเออธรรมดาเรามันก็เป็นธรรมดาจิต มันยังมีกิเลสอยู่มันก็ต้องเกิด แต่เรามีสติรู้เท่าทันมาขอขมาแล้วมันเป็นคำสอนของบัณฑิตพระเจ้าว่าใครก็ตามมารู้โทษด้วยการเป็นโทษแล้วไปขอขมาเสียนั่นเป็นบัณฑิต ใช่ไหม รู้โทษด้วยความเป็นโทษแล้วไปขอขมาเสียนั่นเป็นบัณฑิต แต่บุคคลเมื่อรู้โทษแล้วคนที่มาขอโทษแล้ว ไม่อโหสิกรรมให้ไม่อภัยให้คนนั้นเป็นพาลเสียเองนะไม่อโหสิกรรมให้ก็เป็นพาล คนมาขอโทษได้เป็นบัณฑิตเนี่ยพระเจ้าว่างั้นนะ
คือยอมยอมยอมรับความผิดของเรา
ใช่ยอมรับความจริงได้นั่นแหละบัณฑิต แต่คนอื่นไม่ยอมรับความผิดมาขอโทษแล้วผู้นั้นกับอาฆาตพยาบาทกูไม่ให้โทษมึงละ คนนั้นเป็นพาลพระเจ้า มันบัณฑิตกันนะบัณฑิตเมื่อมีคนมาขอต้องอโหสิ เพราะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรใช่ไหม เนี่ย แล้วมาแต่ลึงจริงจังอยู่เพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกคนไหนมีเรื่องมีคดีความกับพระพระพระเจ้าไม่ให้พระดำเนินคดีเลยนะ แต่พระดำเนินคดีนี่ผิดผิดวินัยนั่นน่ะ ไปฟ้องร้องโยมเลยโยมจะชั่วขนาดไหนทำให้เราเสียหายขนาดไหน ไม่มีสิทธิ์จะไปฟ้องร้องโยมเลย แม้จะโดนฆ่าตายก็ตามอย่าไปฟ้องร้อง อย่า นู่นนะพระเจ้าเป็นสอนขนาดนั้น ถ้าเป็น เพื่อนให้อภัยถึงขนาดนั้นให้ความไม่มีภัย แม้คนอื่นจะสร้างภัยให้เพื่อนก็ไม่ไม่มีภัย เทวทัตทำร้ายพระพุทธเจ้าพระเจ้าอาฆาตคืนไหม
ไม่
ถ้าเป็นคนปกติทุกวันนี้แจ้งความแล้ว ใช่ไหมให้ ทนายแล้ว นี่พระจริงๆเพื่อนไม่ให้ไปยุ่งเรื่องเรื่องคดีความนะแม้จะมีปัญหาขนาดไหนก็ตาม คนเขามางัดบ้านงัดวัดงัดอะไรก็แล้วแต่ ฉันเห็นก็พอเตือนได้เตือนนะผู้เจ้าให้เตือนอยู่นะ มันเป็นบาปเป็นกรรมนะพอสอนเขาได้สอน สอนพอได้ ปล่อยเขาไปเลยมันเป็นกรรมของสัตว์ มันต้องผูอะไรเนี่ย เพิ่นไปบิดไป งานกิจนิมนต์ กิจนิมนต์เสร็จแล้วกลับมานี่โจรกำลังงัดตู้บริจาค เพิ่นคุมผ้าเข้าไปเปิดประตูก็แก๊กเข้าไปโจรเห็นกำลังวิ่งหลบใจเย็นๆใจเย็นบางหลาเอาโลด ใจเย็นๆมันมีใครเห็นดอก <laughs> อย่าเฝ้าอะไร แล้วก็เอาแล้วก็เดินเอาของออกไปแล้วก็แล้ว หากว่าคิดว่าบางทีเขาอดอยากจริงๆเขาไม่มีจริงๆใช่ไหม <laughs> ถ้าเป็นเราต้องโวยวายเนาะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นทางโลกเขาก็จะบอกว่าโง่อะค่ะพระอาจารย์ไม่ยอม
เออนั่นแหละ ทางโลกเขาว่าโง่ใช่ไหมทำอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ เป็นคนอ่อนแอ
<laughs> เออ
เป็นคนแบบจิตใจนะอ่อนแอมาก
นั่นแหละแต่พระเจ้าไม่สอนอย่างนั้นนะ มากับปีหน่อย กับยังกโรหิ พระเจ้าว่า ความอดทนของบัณฑิตนักปราชญ์ ที่ไม่ตอบสนองต่อ ชื่อว่าเป็นความอดทนอย่างยอดเยี่ยมเลย เปรียบประดุจเหมือนชัยชนะสงครามที่ชนะได้ยากแบบนี้ชนะได้ยากนะ
ชนะใจเราอะ
อ่าแต่ว่าคนพาลทั่วไปเข้าใจว่า คนที่ไม่ตอบโต้อย่างนี้ถือว่าเป็นคนอ่อนแอเป็นคนโง่ แต่แท้จริงแล้วขันติของบัณฑิตนักปราชญ์ต่างหากคนขันติอยู่ได้อดทนอยู่ได้ก็ไม่สนองตอบนั่นคือเป็นชัยชนะที่ดีกว่าเหนือกว่า ไอ้แบบนี้กับกายพระเจ้ากับยกย่องว่านี่คือชนะที่เหนือกว่าเพราะไม่ตอบโต้ เพราะว่าการชนะตนนี่แหละชนะได้ยาก ข่มตนให้ตัวเองไม่เอากำเริบออกเหมือนเหมือนบุตรดุจกำลังช้างสารซึ่งกำลังจะออกเนี่ยข่มให้มันอยู่ได้เหมือน เหมือน เหมือนควานช้างเอาตะขอสับ สติและปัญญานี่สับหัวใจตัวเองลงไปมึงหยุด อย่าก่อเวร จบไหม นี่พระเจ้าสรรเสริญว่า นี่คือการอดทนอดกลั้นของบัณฑิต เป็นชัยชนะที่เหนือกว่าแต่คนพาลสำคัญว่าบัณฑิตที่อดทนอดกลั้นนั้นเป็นผู้อ่อนแอแท้จริงไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่ แท้จริงนั่นคือชนะอันสูงสุดนะ ชนะที่ทำได้ยาก ลองทำดูสิทำได้ยากนะ
ยาก
ยากไหม
ยาก
นั่นแหละมัน
เพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกอะค่ะพระอาจารย์
นั่นแหละมันมันเป็นชนะได้ยากพระเจ้าสรรเสริญแบบนี้